สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หัวเราะตลอด
พบกับเราสองคนอีกแล้ว ในช่วงของมูใสๆสไตล์CHANI
จ้า
เป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อ เกี่ยวกับการที่จะนำทุกคนไปสู่เป้าหมาย
สู่ความสำเร็จ วิธีคิด แล้วก
แนว็ทางวิธีการ
แนวทางการใช้ชีวิตที่แบบว่าช่วยให้คุณประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้น
จากการดูบางคนอาจจะยากขึ้นถ้ามาดูเรา
ค่ะ
เราทำให้มันง่ายขึ้นเพราะเราไปหาข้อมูลแล้วก็ย่อทุกอย่างมาให้คุณ คุณมาถึงคุณก็นั่งฟังฟังฟัง
แต่จะเข้าใจหรือเปล่า
บางคนก็บอกกูใช้ชีวิตก็ดีอยู่แล้วมาฟังสองคนนี้ยากขึ้นหรอชีวิตยากขึ้น
เอ้ย
ช่วงนี้สนับสนุนโดย
แป้งชานี้
แป้งพับCHANI ค่ะ แป้งคุมมันกันเหงื่อกันน้ำมี SPF 25 กันแดด
แล้วมีอะไรด้วย เสริมสิริมงคลให้ด้วยนะ
ใช่ เป็นแป้งพับสายมูนะจ๊ะ ไปหาซื้อได้นะคะ ตาม LINE เพจ Official ทั้งหลาย แล้วก็รวมไปถึง Shopee ด้วยนะจ๊ะ
LINE แอดทักมาจ้า
แล้วก็จะได้ของฟรีเหมือนเดิม
<laughs> ของฟรีอะไรของแถม
พอพูดคำนี้
ของแถมเป็นอะไรของแถมเป็นอะไรบ้าง
อ๋อ ของแถมเป็นที่สอเขียนคิ้ว
ช่วงนี้มีอะไรด้วย
ช่วงนี้มีองค์พระพิฆเนศองค์เล็ก
แล้วก็ยัน
รวมไปถึงผ้ายานที่มาจากตำหนักพ่อปู่
พยัน พยันท้าวเวสสุวรรณนะคะกำลังนิยมกันเลยทีเดียว
แล้วก็ ใช่แล้วก็มีบทสวด ไม่กล้าไปเลย
เสริมบารมีโชคดี แล้วก็ความเจริญรุ่งเรืองเฮงปังในทุกอาชีพการงานแล้วก็ความสำเร็จ
ไปยังพี่หนิงเคยไปไหว้ยัง
ที่ไหนล่ะ ท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวสสุวรรณอะ
ยังไม่ได้ไปเลย
ที่อะไรนะที่ ตรง
ที่ไหนที่เขานิยมไปกันเนาะ
ใช่ใช่
ก็มีหลายที่เราก็ไหว้แบบเหมือนกับว่าเราก็เขาเรียกว่าอะไรอะเรามีจิตศรัทธาเราก็ไหว้ได้ทุกที่แหละ
วัดอะไรนะ พี่หนิงใช้สโลแกนที่ว่า จิตใจดีนะไม่ต้องอาบก็ได้แล้วใช่ไหมจิตใจสะอาดนะไม่ต้องอาบก็ได้
ก็ไม่ใช่อย่างนั้น
แต่บางที่ก็คือเหมือนแค่ระลึกถึงใช่ไหม เหมือนที่เราแบบตั้งจิตแล้วก็
ก็ทำไมไม่สะดวกอะแล้วเราแบบว่าฝืนที่จะต้องทำอะไรให้มันแบบชีวิตมันยากเย็นเข็ญใจหรืออะไรอย่างเงี้ยบางที
รำลึกถึง ก็ไม่ไป
แบบ ยังไงมันดีกว่าล่ะ
ช่วงนี้โควิด ช่วงนี้โควิดเยอะ อย่าไปเลย
<laughs> ซะงั้นบางคนเขาก็มีจิตศรัทธาไงเราก็แล้วแต่ศรัทธาดีกว่าอย่างนั้นอะ
แต่ฟ้าไปแล้วไง แต่ฟ้าไปมาแล้วฟ้าเอาแป้งเราไปวางเรียบร้อย
ต้องแล้วแต่ อ๋อเยี่ยมมาก
ไม่รู้ว่าคนที่ไหว้ต่อไปเอาแป้งเราไปหรือเปล่านะ
<laughs> ไม่เป็นไรเราก็ดี
กราบท้าวเวสสุวรรณแล้วก็เอาแป้งเราไปวางไว้แล้วก็ขอ
ไงเขาก็ได้เอาไปใช้เขาก็จะได้ทดลองแป้งเราไปด้วยอะไรด้วยเดี๋ยวเขาติดใจเขาก็มาสั่งซื้อ
อยาก คาดหวังว่าคนที่เอาไปคนนั้นอาจจะไปเป็นตัวแทนเราในอนาคต
<laughs> อาจจะเป็นตัวแทนยอด10 ล้าน100 ล้านใครจะไปรู้
เฮ้ยเราเอาแป้งเราไปไว้ที่ท้าวเวสสุวรรณไหม
ทำไมจะเอาไปวางให้คนหยิบเลยเหรอ
ไม่ใช่เราจะไปโปรโมทเราที่นั่นไม่ได้หรอกเพราะว่าคนเยอะ
<chuckles> ก็เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อนว่ายังไงมั่ง
คนเยอะเยอะมากนะตอนนี้เขาเปิดกลางคืนแล้วด้วยนะ
อืม อืมใช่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 เห็นคน ไปกันกลางคืนก็มีนะ
ที่เขาไลฟ์กันใช่ไหมที่เขาไลฟ์สดกันใช่ไหมแต่ที่สำคัญนะคะอย่าลืมทำความสะอาดด้วยนะจ๊ะกินน้ำกินท่าไปวางเรียงไว้ตรงนั้นนะจ๊ะ
อืมอืม อืมเหรอ
เพียบ
โอ้เหรอเหรอเหรอเออไม่รู้อืม
สกปรกสกปรก อย่าคนไทยอย่าสกปรก เอ้ยเรามาเข้าเรื่องของเราดีกว่า
<chuckles>
<laughs> ไปไกลแล้วเรื่องท้าวเวสสุวรรณ
วันนี้เรา พูดถึงเรื่องอะไรวิธีค้นหาตัวเอง่
ใช ก่อนอื่นไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่เว้ยเราจะต้องรู้หาตัวเองให้เจอก่อนว่าตัวเองเป็นคนแบบไหนอยากทำอะไรอยากได้อะไรในชีวิต
อืม อืม ไหนอะ อยู่ไหนอะ
นี่ไง
<laughs>
ฉันเจอฉันแล้วจ้ะฉันค้นตัวเองเจอแล้วแต่ว่าฉันเป็นคนแบบไหนฉันชอบอะไรฉันอยากได้อะไร
อ๋อเหรอ เออเออ
แต่ฟ้าดันมีเยอะว่ะ
เอาเหรอ
เหมือนแบบเป็นคนที่อยากทำ
ทำหลายอย่าง
อะไรหลายอย่าง
มันก็ได้มันไม่ผิดนี่นามันทำได้หมด
มันก็เยอะไปเปล่าวะ ถามว่าเรื่องความสวยความงามเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ชอบตัวเองก็ยังแบบแอบเปิดคลินิกศัลยกรรมเลยคลินิกเสริมความงามเลยอย่างเงี้ยก็ชอบไง
อืม อืม ก็เนี่ยแสดงว่ามันเหมือนกับว่าเออเราอะเอาความชอบของเราอะมาเป็นรายได้ได้อะมันก็คือทำให้เราแบบเป็นไง
อีโควิดติดไงปิดไงปิดคลินิกฟ้าไปไง
<laughs> อืมอืมอืมมันก็มีสถานการณ์นู่นนี่เราก็แก้ปัญหาไป
ก็เลยต้อง ก็มาเป็นแป้งพับ
อืมมาเป็นแป้งพับ
พอทำแป้งพับเสร็จ
อืม
เราก็รู้สึกว่า
เป็นไงโควิดทำอะไรเราได้ไหม
ก็ได้อยู่มันยังทำเราอยู่แต่เราก็ยังสามารถขายของเราได้
เออเรายังไปได้เรามีวิธ
มันยังมีความ มันยังมีแบบ
ี อืมมีช่องทางให้เราไปได้อืม
ช่องทางให้เราไปได้ เดี๋ยวถ้ามันเปิดนะ
เป็นไงจ๊ะ
รับรองไม่มีขายในไทยแน่เลย
อุ้ยนี่ก็จะไม่มีจะไม่เหลือแล้วเนี่ยส่งออกกันโครมครามขนาดนี้ว่าจะไม่เหลือให้ขายอยู่แล้วเนี่ยอืมใช่ไหม
ใช่นี่แพ็คของ แบรนด์อื่นทำมาแล้วโดนนะ
โดนอะไร
โดนดีนะ
ทำไมอ่ะ
อย่ามาลอกเลียนแบบฉันนะ
เอาก็คุณบอกคุณจดลิขสิทธิ์แล้วนี่เป็นไรไป
อันนี้ยังไม่ไปจดลิขสิทธิ์
อืมอืม
เราไปจดลิขสิทธิ์ก่อนนะจ๊ะ
เบาๆเบาๆ
แล้วก็ยังรู้สึกตัวเองอีกว่าตัวเองชอบทำอาหาร
<laughs> เออใช่ไหม
อยากทำขนม
อืมอืม
มีความพอเราไปฟังแบบฟังกูรูเยอะๆตอนที่เราหาข้อมูลเนาะ
อืม อืมอืม
พอเราก็ดันเหมือนไปค้นตัวเองว่า เฮ้ยฉันอยากเป็นแม่ค้าขายของเหมือนกันนะไม่ใช่ขายแค่สินค้า
อืมอยากอยากเปิดร้านอาหารอะไรเงี้ยเหรอ
ใหญ่ๆ ใช่ใช่ใช่ชอบทำอาหารเพราะว่าจำ
ก็นี่ไงเดี๋ยวคุณก็เปิดคาเฟ่ละเดี๋ยวคุณก็ได้ใช้ความชอบของคุณมาเป็นประโยชน์อีกละเออ
ใช่ไงมันก็ตอบโจทย์เราไง ใช่เพราะเรารู้สึกว่าตอนเด็กๆอะชอบเล่นขายของ ชอบทำข้าวแกงชอบขายของอะไรเงี้ยชอบความ
อ๋อ อืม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  อืมเนี่ยมันก็เป็น
ตะมุตะมิตกแต่งดอกไม้เอาใบไม้มาเด็ดมาทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเออมันก็เป็นอะไรที่แบบเด็กๆเล่นกันเนาะแต่ใครจะรู้อันนั้นแหละมันเป็นจินตนาการที่มันต่อยอดได้จริงๆอ่ะก็เนี่ยเขาถึงได้พัฒให้เด็กๆอ่ะพัฒนาตัวเองพัฒนา
ใช่ อืม หาค้นหาตัวเองที่เจอตั้งแต่เด็กเนาะ
ทักษะอะไรต่างๆเออจากผ่านการเล่นก็เนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะเนี่ยแหละเหตุผลที่เขาบอกว่าเออให้เด็กอะพยายามเล่นพยายามมีกิจกรรม
อืม
ให้ทำในสิ่งที่ชอบเพราะว่ามันเป็นแบบนี
แต่ แต่สมัย้นี้ดีเนาะสมมุติว่าเราอยากจะให้ลูกเราเล่นเป็นหมอมันก็มีอุปกรณ์หมอแพทย์อะไรมาให้ครบเนาะสมัยเราไม่มีนะ
อืม อืมอ่าใช่ใช่ เหรอ
เออ
ก็มีบ้างอ่ะเราก็
น้อยแต่มันไม่ได้เยอะแบบอย่างเงี้ยเนาะ
เฮ้ยแต่จริงๆสมัยก่อนมันก็ดีมันดีคนละแบบไงสมัยเนี้ยมันทุกอย่างมันพร้อมใช่แต่มันก็มีเยอะด้วยมันก็เลยทำให้เป็นไงเหมือนกับว่าการสัมผัสจริงหรือว่าการใช้เทคโนโลยีเข้ามา
อืม
คือสัมผัสจริงอ่ะน้อยลงแล้วมันกลายเป็นว่าเราไปอยู่เห็นโลกเสมือนเห็นไหมหรือว่าเทคโนโลยีเข้ามามากเกินอย่างเงี้ยบางทีมันกลายเป็นว่าอะไร มันกลายเป็นว่า เราไม่ได้เล่น เข้าไปอย่างอะตอนเป็นเด็กอะ
อ๋อ
เราก็ไปหยิบใบไม้มาหั่น
มโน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 
อ่าเห็นไหมเราได้ทำจริงๆด้วยอะแต่สมัยเนี้ยมันไปเล่นเกมอยู่
เอ้ยแต่
ในมือถืออย่างเงี้ย
ลูกพี่หนิงเล่นเกมอะดิ
ก็เล่นทุกคนแหละมีใครไม่เล่นบ้างเอ๊ะ
เออแต่ฟ้าหมายถึงแบบน้องน้องสาวอะเนาะมีลูกไงเขาก็ได้เล่นทำครัวจริงๆไงมันจะมีอุปกรณ์ครัวจริงๆแล้วก็
เอาดี เออเออเออดีดีดี
มี shelf ขายของจริงๆที่เป็นกดเคาน์เตอร์อะไรอย่างเงี้ย
นั่นแหละแต่พอ ใช่ใช่พอถึงจุดหนึ่งเขาก็เป็นไงพอเขาโตขึ้นอีก step หนึ่งเทคโนโลยีมันก็ทำให้เปลี่ยนอืม
เปลี่ยนไป ใช่ไหม เนี่ยมันเป็นเหมือนคล้ายๆเคาน์เตอร์แคชเชียร์ขายของอะ
อืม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 
เนี่ยฟ้าจะไม่ซื้อให้ลูกฟ้านะคะเนี่ยฟ้ากลัวลูกฟ้าจะไปเป็นทำงานในโลตัส <laughs> เหมือนแบบว่า ชอบแบบแนวนั้นไม่ใช่ว่าไม่ดีนะคะเพียงแต่ว่าเออแบบ
คุณ คุณจะกลัวอะไรขนาดนั้น
เดี๋ยวลูกชอบดีดเครื่องคิดเลข
ถ้าเขาชอบ อุ้ยก็ดีสิอีกหน่อยเขาก็เป็นเจ้าของกิจการเขาก็ไปดีดเครื่องคิดเลขคิดเงินรับรายรับอะไรอย่างนี้
อะไรอย่างเงี้ย มีความฝันมีความฝันในใจแบบเออตัวเองเรียนไม่ได้เรียนหมอไม่ได้อยากให้ลูกเรียนจะไปเดี๋ยวจะลองคุยดูจะได้ไหม
อืม
เด็กน้อย
ก็ต้องให้เขาพอใจด้วยอย่าไปฝืนอย่าไปฝืนให้เขาได้คิด
เอออันนี้เราเริ่มเลยไปแล้วเนี่ย
อืม ยังไม่เข้าข้อหนึ่งเลยเนี่ยคุณ
ข้อหนึ่งเอาละ <laughs> เอาข้อหนึ่งเลยค่ะ
ข้อหนึ่งเขาบอกว่า ให้ทำให้เราสังเกตตัวเองว่าเราเนี่ยทำอะไรได้ดี
อ๋อทำอะไรได้ดี
อืมคล้ายๆคล้ายๆว่า บางคนเขาเรียกว่าเป็นพรสวรรค์เรามีพรสวรรค์ในด้านไหน
ด้านการทำอาหาร
ทำอาหาร
ด้านการ
อืม สวัสดีค่ะพี่ยนต์
ทำอาหารก็ดีเขียนหนังสือสวยร้องเพลงเพราะใช่ไหม
น่าอะไรอย่างเงี้ยสไตล์นี้วาดรูปเก่ง
อย่างนี้ใช่ไหม อ่ะวาดรูปเก่ง
ก็มีแบบว่าอย่างบางคนอย่างเงี้ยเหมือน มีหัวในการแบบว่าเอออยากจะ ตกแต่งบ้านอะไรอย่างเงี้ยโดยที่ไม่ต้องไปเรียนคือใช้ความชอบใช้ความคิดที่มันเกิดขึ้นมาเองโดยธรรมชาติอะเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นพรสวรรค์
อืมแต่พรสวรรค์มันก็ไม่ใช่ว่า
เหมือนคล้ายๆเป็นพรสวรรค์ มันต้องพัฒนาด้วย
มันต้องพัฒนา
มันถึงจะเอาไปก่อให้เกิดรายได้หรือให้มันทำประโยชน์ได้เนี่ยมันต้อง
พรสวรรค์นะ ประโยชน์ ไม่ใช่ตัวเองมีพรสวรรค์แล้วก็อยู่กับมันหยุดต้องพัฒนาพรสวรรค์นั้นให้แบบ
หยุดอืม เหมือนกับใจเราอะเราอยากจะให้มันเกิดประโยชน์กับเราไหมอยากจะให้มันอะทำประโยชน์ให้กับเราได้เนี่ยเราต้องเหมือนพัฒนาสิ่งนั้นอย่าให้มันหยุดอยู่แค่ที่เดิมมันต้องเหมือนกับว่าดีขึ้นเก่งขึ้น
เออ
ไปได้อีกทำได้อีกเงี้ยมันถึงจะเกิดประโยชน์อืม
มีพรสวรรค์แล้วต้องมีพรแสวง
ถูกต้องทั้งพรสวรรค์และพรแสวงต้องบวกกัน
แสวงไม่ใช่ปะ
อะไรฮะ
แสวงนี่อะไรนะ คือเราต้องใฝ่หาความรู้เพิ่มเติม
อืม
เพื่อให้พรสวรรค์นั้นประสบความสำเร็จ
ให้พรสวรรค์มันเกิดประโยชน์อืม
นี่ไง ฟ้ากำลังจะได้ร้านอาหารของฟ้าก็จะได้มีคาเฟ่เป็นของตัวเองแล้วก็มีขนมกุ๊บกิ๊บกินฟ้าก็จะปรุง
นี่ไง เออ อืม <chuckles> เออเออ
โอ๊ยไม่พูดดีกว่า
พูดดีกว่ารอเออ
รอให้เสร็จก่อนเพราะตอนนี้ขึ้นเสาแล้ว
อ่าอ่าอ่า
<laughs> ขึ้นเสาแล้ว
เออ
ใกล้จะมาแล้วอย่าลืมนะจ๊ะไปดูคาเฟ่ฟ้านะจ๊ะ
อืม อืม
มีขนมอร่อยๆให้กินนะคะ
<chuckles> เออเออดีดีดี
เป็นไงข้อสองกันดีกว่าพี่หนิง
อ่าสิ่งนั้นมันควรเป็นสิ่งที่เราเป็นไงใช้เวลาไปกับมันได้แบบเพลินๆ
หมายถึงข้อสองใช่ไหมคะข้อสองนี่คืออะไรนะหัวข้อ
ใช่ คือให้สังเกตว่าสิ่งอะไรที่เราใช้ทำได้แบบเพลินๆใช้เวลาไปแบบเหมือนลืมตัวไปว่าเฮ้ยฉันกำลังทำอันนี้อยู่นะมันเหมือนมันเป็นการทำด้วยใจไงคืออะไรที่ทำด้วยใจมันจะทำให้รู้สึกว่า
ทำ อ๋อ เพราะเราชอบใช่ไหม
ใช่มันจะไม่ทำให้เรารู้สึกว่าเราเสียเวลาหรือว่าเราจะไม่รู้สึกอึดอัดไม่ได้รู้สึกว่าแบบเออมันเป็นอะไรที่เราโดนบังคับอะไรอย่างเงี้ย
อย่างบางคนน่ะชอบ
เล่นดนตรีนะ
แฟนฟ้าเนี่ย ชอบแงะรถซ่อมรถจนข้าวปลาไม่กิน
ทำไมจ๊ะ เออ เนี่ยมันเป็นสิ่งที่แบบเหมือนใจเขาบอกไงว่าเฮ้ยอันนี้มันเป็นสิ่งที่เขาอยากทำอ่ะ
เขาเพลินไปเลยอ่ะ
เขาเพลินอ่ะเออเขาเพลินกับสิ่งนั้นอย่างเงี้ย
เด็กๆก็เป็นนะเด็กๆก็เพลินเล่นเกมเพลินข้าวปลาไม่กินนะ
เออ <chuckles> แล้วมันเกิดประโยชน์หรือเปล่าล่ะเออก็ต้องมาดูด้วยไงอืม
น้องๆอย่านะคะ <laughs> เดี๋ยวก็บอกแม่หนูว่าชอบโอ๊ยแต่น้องฟ้าเป็น
อืมอืม อืม
น้องฟ้าหารายได้จากการที่เขาเล่นเกม
เออเออเออใช่แม้เด็กสมัยนี้เขาก็แบบขุดอะไรนะขุดเหรียญขุดอะไรกันได้เห็นไหม
ใช่เขาอยู่หน้าคอมแต่เขามีรายได้เขาสามารถแบบทำไอ้ตัวนี้ให้มันมีมูลค่าเพิ่มขึ้นแล้วเขาก็ขายให้กับเพื่อนๆที่อยู่ในเกมอะไรอย่างเงี้ยเด็กสมัยนี้ก็เก่งเนาะทางด้านเทคโนโลยี
เออ เออ อืมอืม ใช่ไหมนั่นแหละก็มันเป็น
แต่ เขาไม่กินข้าวไม่ได้นะคะ
<chuckles> ก็ต้องดูแลตัวเองด้วยอะไรด้วย
น้องฟ้านี่เข้าโรงพยาบาลเลยค่ะ
โอ้โห
ต้องไปสวนเลยค่ะเพราะไม่กินข้าวกินข้าวไม่ตรงเวลาแล้วก็ไม่เข้าห้องน้ำเพราะอั้น
อือหือ อือหือ อืม อือหือ
เพราะด้วยความที่ติด
อืมอันนี้แบบมันเกินไงเกินความพอดีอ่ะมันอะไรที่มันเกินไปมันก็ไม่ได้มันก็ต้อง
ชอบ ชอบไง
balance ด้วยอืม
ชอบทำจนลืมกินข้าวลืมนอนบางคนเล่นดนตรีไงเพลินแต่งเพลงอย่างเงี้ย
อืมไม่ต้องนอนก็ได้3
แต่งเพลง
วันอะไรเงี้ย
ชอบ
<chuckles> เออ
แล้วฟ้าจะทำกับข้าวข้ามวันข้ามคืนคงไม่ได้นะ <laughs> คงทำข้ามวันข้ามไม่ได้ทำขนมข้ามวันข้ามคืนไม่ได้
<chuckles> อืมอืม
ต้องพักผ่อน
อันเนี้ยมันเป็นมันที่เขาทำได้อย่างเงี้ยมันเป็นเพราะว่ามันใช้ใจไงมันใช้ใจทำ
เขาทำด้วยความมีความสุขทำด้วยใจทำเพลินๆไม่รู้สึกว่าใครต้องมาบีบบังคับเขาต้องทำสิ่งนี
อืมใช่ ทำเพลิน อื้มใช่ไหมอย่างคนทำกับข้าวอย่างจำคำที่แม่สอนเลยแม่บอกว่าทำอะไรต้องใส่ใจ ทำต้มจับฉ่ายยังต้องมีวิธีนะอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบ คือทุกอย่างอ่ะมันแบบถ้าเราใช้ใจทำอ่ะมันจะทำให้เรารู้สึกมีความสุขแล้วเวลามันก็จะ เหมือนผ่านไปอย่างรวดเร็วอ่ะเราจะลืมเวลา
อร่อยนะแต่หมูแข็งไปหน่อยเนาะลืมไหม
<laughs>
ลืมใส่ใจหรือเปล่าตรงนั้นหมูอ่ะ คุณเอา
รีบไงคะ
นั่นไงนั่นไง
เวลามันน้อยจ้ามันรีบจ้า
ลืมใส่ใจ หมูก็
มันรีบจ้า
แอบแทะหน่อย
อืม
แอบ แต่ถ้าแบบถ้าใส่ใจกว่านี้อีกนิดนึงนะ
ทำกับข้าวเป็นก็เป็นไงได้กินก็เป็นไง
ไม่ได้คุณต้องชอบคุณจะทำด้วยใจ
จ้าจ้าอืมทำด้วยใจ
อร่อยพี่หญิงทำกับข้าวอร่อยต้มจับฉ่ายต้องพูดไปก่อนเดี๋ยวไม่ได้กิน
อืมอืม ได้อืมอ่ะ
พี่สายยนมาสวัสดีค่ะ
แล้วเรา ข้อต่อไปที่เขาให้สังเกตนะคะก็คือเราใช้เวลาว่าง
ไปกับอะไร
เวลาเราว่างอ่ะเออเราใช้ทำอะไร
อ๋อก็คือเหมือนกับว่าส่วนใหญ่อะคนอะจะ
เราจะนึกถึงอะไร
นึกถึง นึกถึงอะไรเวลาที่ตัวเองว่าง
อืมว่างปุ๊บเอ๊ะเออไปอันนี้ดีกว่าอืมอืมอืม
หยิบสิ่งนี้มาทำหยิบสิ่งนี้มาทำ พี่หนิงว่างทำอะไร
อย่างพี่เงี้ยพี่จะชอบเรียนรู้แบบว่าเรื่องเกี่ยวกับพวกอืม เหมือน <laughs> ฉันก็ฟังหลวงพ่อ เทศบ้างอะไรบ้าง
ว่างเข้าวัด อีกหน่อยก็ว่างจะโกนผมไปเรื่อยๆว่างปุ๊บก็จะโกนผม
<laughs> ยังไม่ขนาดนั้น
เหรอ ว่างปุ๊บก็จะไป search หาชุดสีขาวไซส์ S
ไม่ใช
ให้มันแบ่บว่าเข้ากับตัวเอง
ไม่หรอกมันเหมือน
วัดไหนดี
คืออยากจะทำให้ตัวเองอ่ะเหมือนกับมีโลกภายในที่มันเป็นไงมันนิ่งมันมีจะมีพลัง
มันเป็นอะไรไม่นิ่งเหรอช่วงนี้มียังไง
ไม่ใช่ว่าช่วงนี้แต่คืออยากจะฝึกตัวเองไปเรื่อยๆมากกว่ามันเหมือน
ฝึกสมาธิเหรอ
ใช่ฝึกสมาธิ
อ๋อฟ้าไม่ได้เลยอ่ะ
แล้วก็ แล้วก็บางทีก็จะแบบว่าเออเอ๊ะเราแบบยังไม่รู้เรื่องอะไรที่เกี่ยวกับการทำ marketing ออนไลน์อะไรเงี้ยไอะอย่างช่วงนี้เออเรามาแบบไง
เอา สรุปยังไงแน่
อยากจะทำ YouTube เงี้ยเราก็ต้องไปเรียนรู้วิธี
ทำ YouTube
เออทำยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยเราจะทำ YouTube เราจะอัพช่องเราจะ อัปโหลดวิดีโอ อะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับ
อ๋อนี่เวลาว่างของพี่หนิงช่วงนี้แต่ช่วงนี้ของฟ้านี่
ใช่มัน อืม
กดดันชาวบ้านเขาหมดเลยเว้ย เป็นประเภทกดดันชาวบ้านโทรกดดันชาวบ้านเขา
<laughs> ตามงานตามงานอันนี้ทำแบบผู้บริหารผู้บริหาร
จิก หมดเลยแล้วก็ส่วนกลางคืนก็ไม่หลับไม่นอน
ทำไมคะ
ก็ search หาร้านขนมที่แบบว่าหน้าตาเป็นแบบนี้ร้านไหนเรียนเบเกอรี่อย่างเงี้ย
อ๋อ
เพราะเรารู้สึกว่าเราต้องมาเรียน
เดี๋ยวเราต้องมีโปรเจกต์ไงเรามีโปรเจกต์เรามีอะไรที่เราวางไว้เรามีเป้าหมายที่เราตั้งใจจะทำ
ใช่ ใช่ หลายคนทักมาถามเมื่อเช้าโอ้จะเสร็จเมื่อไหร่หรอฟ้ายังไม่รู้เลยเสร็จเมื่อไหร่แต่ฟ้ารู้แต่ตัวเองว่าต้องเรียนแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่นั่นแหละเราต้องเหมือนเตรียมตัวเตรียมพร้อมเนาะอืมเพราะอะไรอะไรที่เราเป็นสิ่งที่เราเหมือนกับว่าอยากจะทำในตอนนั้นนะมันจะแสดงความเป็นตัวตนของเรา
ใช่ เพราะเราเริ่มรู้สึกว่าอะไรที่ผ่านมาถ้าให้คนอื่นทำแทนอะ
อืม
เราไม่โอเคแล้วไม่โอเคแล้ว
ไม่ work อืม
ต้องเป็นที่ตัวเองทำเองดีกว่า
คือ เราให้คนอื่นช่วยได้บ้างในส่วนที่มันเหมือนกับว่าทำให้เราอะไม่ต้องคือเราต้องฉลาดในการแบบว่า บริหารน่ะบริหารเวลาของตัวเองเพื่อให้ตัวเองไม่เหนื่อยเกินไป อะไรที่แบ่งเบาได้มันก็ดีอืม
คือแต่ก่อนทำเองทุกอย่างอะ แต่ก่อนที่เราทำเองทุกอย่างเรารู้ทุกเรื่องแล้วเรารู้สึกว่าเรา
คือเริ่ม
ดีไม่ดีขึ้นอยู่กับตัวเองเลยอะไรเงี้ย
ในขั้นเริ่มต้นอ่ะมันก็ดีไงที่เราได้เรียนรู้เราได้ศึกษาทุกอย่างด้วยตัวเราเองเรา ก็จะสามารถแก้ปัญหาได้หมดเราจะรู้ทุกทุกทุก detail ของงานเออเราจะรู้ปัญหา
รู้ปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นมาเนาะ
เราก็เหมือนกับว่าเออพอมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย
เราก็รับมันได้
รับมันได้ทำได้เราจัดการได้อันเนี้ยมันก็เป็นสิ่งที่ดีแต่พอถึงจุดหนึ่งแล้วอ่ะเราก็ต้องรู้จักเป็นไง
เออ ปล่อย
ปล่อยให้คนอื่นมาแบบว่าได้ทำแทนบ้างในบางเรื่องอะไรเงี้ยไม่งั้นเราทำเองทั้งหมดเราก็ไม่มีเวลาไปทำ ในเรื่องอาจจะเป็นพักผ่อนมั่งดูแลตัวเองหรืออะไรอย่างเงี้ย
กลัวจะฟ้าน่ะกลัวตัวเองมีเวลาจ้ะพอเวลามีเวลาปุ๊บไม่ได้ทำอย่างอื่นอีกแล้ว
เอา ทำไมอ่ะ
เป็นคนแบบนั้น
อ๋อ
เป็นคนที่รู้สึกว่าชอบทำอะไรที่มันแบบ รู้สึกว่าทำแล้วมันจะเกิดประโยชน์ทำแล้วมันรู้สึกว่าตัวเองได้พัฒนาความสามารถอีกด้านนึงอีกด้านนึงอีกด้านนึงอย่างเงี้ย
ก็ดีไงมันเป็นการที่เราเหมือนกับว่าเออใช้เวลาแบบว่าทำให้ตัวเองดีขึ้นในทุกเรื่องทุกด้านไง
อ่ะแล้วอย่างนี้เราค้นพบตัวเองอย่างเงี้ยเราค้นพบตัวเองได้เจอตัวเองได้หลายด้านมาก
ใช่เราคนมันขึ้นอยู่กับว่าใจเราจริงๆอ่ะเราอยากจะผลักดันด้านไหนออกมาก็อย่างฟ้าแบบอ่ะอยากทำคาเฟ่อย่างเงี้ยอ่ะฟ้าก็รู้แล้วว่าเออฟ้าเป็น
อยาก คาเฟ่ฟ้าก็อยากทำนะแป้งฟ้าก็ยังอยากขายนะ
อืม ก็มันคนเรามันมีศักยภาพที่จะทำได้ไงทำได้ทุกอย่าง
เราจะซื้ออันนี้ขายแป้ง
อืมเราจะเป็นนักลงทุนด้วยได้ไหมก็ได้เห็นไหมเออมันได้หมดไงอ่ะอย่างเงี้ย
เอาแน่นอนเป็นอยู่ตรงนี้ แต่ก็แค่ติดดอย
เราก็
อุ้ยทองขึ้นเนาะพี่หนิงเนาะอุ้ยรวยเลยสิอุ้ยเกาะคุณแม่ พี่หนิง รวยทอง
เดี๋ยว
ความแตก ไม่ได้ 30,000นะพี่หนิงนะ
อืม ไม่ได้ไปสนใจดูก็ปล่อยมันเป็นการลงทุน
จริงเหรอ จริงเหรอ เป็นฟ้าล่อขายแม่ง <laughs> ครึ่งนึงอะไร30,000เอาหน่อๆไม่ใช่สักแสนสองแสน
นะอืม
สักหน่อยอยู่กินช่วงนี้ว่างๆ
อืมอืม
เพลินๆไป
<laughs>
ไม่เห็นทองแล้วแบบ ผวา
อืม
ยังคิดอยู่เลยลูกสาวในอนาคตนี่ถ้ามีแฟนที่จะเรียกค่าสินสอดที่ทองมันคงแบบ คงแพงกันขนาด
เสียง ข้างในใจตัวเอง
อ๋อฟังเสียงหัวใจตัวเอง
อืมว่าเราอยากจะทำอะไรอยากได้อะไรอยากมีอะไรอยากให้คนมองว่าเราเป็นยังไงก็ทำไปแบบนั้นแหละอืม
ว่าตัวเองอยากได้อะไร
คือ
ทำให้ ยัง
ก็
สุดท้ายก็กลับมาที่ตัวเองใช่ไหมพี่หนิง
ใช่
กลับมาถามตัวเองว่าตัวเองอยากเป็นอะไร
อืมเราอยากจะอยู่แบบไหนเราอยากจะให้คนอื่นเขามองเราเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใคร พี่หนิงอะ
อ้าวพี่ก็คิดว่าเออพี่อ่ะรู้ว่าเออพี่วางแผนชีวิตพี่ให้เหมือนกับว่ามีธุรกิจหน้าที่การงานให้เราอ่ะพึ่งพาตัวเองได้พี่อยากจะเหมือนกับว่าเออสร้างธุรกิจของพี่อ่ะให้มันเหมือนกับว่าเออมันโตไปเรื่อยๆแล้วเราอ่ะสามารถที่จะแบบว่าพึ่งพาตัวเองโดยที่คือ
อยากได้อะไร
เราก็ได้ช่วยคนอื่นได้ด้วยอย่างเงี้ย
พึ่งพาตัวเองได้พี่ยังไม่จบยังไม่จบ
ทำไมอ่ะ
พึ่งพาตัวเองยังไม่จบเมื่อกี้
ก็พึ่งพาตัวเองได้ก็หมายถึงเราไม่ต้องไปเดือดร้อน ญาติโกโหติกาหรือว่า
อ๋อ
ไม่ต้องไปเป็นภาระให้ใครในอนาคตเราเหมือนกับว่าเราหาความสบายใจแล้วก็หลักประกันชีวิตให้ตัวเองไปจนแบบคือเราไม่รู้ไงว่าอนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้นถูกไหม
อื ม ให้กับตัวเอง เชื่อไหมพี่หญิงฟ้าไม่เคยคิดเรื่องนี้ไหม
อ้าว
ฟ้าไม่ได้เคยคิดว่าแบบต้องทำยังไงเพื่อหาหลักประกันให้ตัวเองเพื่อมีอาชีพอะไรเงี้ย ฟ้ายังรู้สึกว่า มันยังสามารถทำอะไรได้อีกบางทีนะ มันขาดความรอบคอบเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันแม่งเดินเดินหน้าอย่างเดียวบางทีมันลืมคิดไปเลยนะว่าอะไรที่เรียกว่าหลักประกันให้ตัวเองอะไรเงี้ยไม่เคยคิดเลยนะ
เออ อะอย่างฟ้าเขาจะเรียกว่ากล้าได้กล้าเสียคือลุยลุยไปเลยทำไปเลยไม่ต้องเหมือนกับว่าไม่เป็นไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวแบบว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นเหมือนกับว่าถ้าอย่างนี้ไม่ได้เดี๋ยวมันก็มีอย่างอื่นเข้ามาคือเราเป็นคนมั่นใจไงเราก็เลยเชื่อแบบนั้นไงแต่อย่างพี่อย่างเงี้ยเออใช่
เออประมาณอย่างนั้นอะทำไปเลยอะไรอย่างเงี้ยน่ะ เออฟ้าต้องคิดแบบพี่หนิงด้วย
มันต้องมันคือไอความกล้าได้กล้าเสียมันก็จะมีจุดหนึ่งของมันที่เหมือนกับว่าเออเรารู้ว่าถ้ามันถึงจุดนี้เออเราต้องเป็นยังไงเราจะต้องจัดการกับสิ่งที่เกิดขึ้นยังไงแต่ว่าเราก็ต้องมี หลักประกันให้ตัวเองว่าเออ จนถึงสุดท้ายแล้วอะ
อืม
เราต้องเหมือนกับเลี้ยงตัวเองให้ตัวเองแบบอยู่ได้สบายไม่ต้องเดือดร้อนใครแล้วเราก็ต้องเหมือนมีกำลังช่วยคนอื่นด้วยก็ยังนะ
ทุกวันนี้เดือดร้อนใครหรือเปล่า อืมแสดงว่าดีเก่งแล้วไง
เออ อ่า
อืมแสดงว่าหนิงอยู่ได้แบบ ฉันไม่สนใครทั้งนั้น
ก็บอกแล้วไงว่ามันต้องวางแผน ให้ตัวเองโดยที่แบบว่าเออไม่ต้องเดือดร้อนส่วนแบบว่าเออภาระหน้าที่หรือว่าความรับผิดชอบต่างๆอะไรเงี้ย
<laughs> อืม
ถ้าแบบเราจัดสรรปันส่วนกันแล้วเออมันเป็นหน้าที่หรือว่าอะไรของใครก็ทำไปก็อย่างลูกพี่อย่างเงี้ยอ่ะเขาก็เป็นไงเขาก็มีในส่วนของเขาเอออะไรเงี้ยเราก็วางอนาคตให้เขาในส่วนหนึ่งแล้วอะไรเงี้ย
อ่ะ
เราก็จะสบายใจเราก็จะวางใจเราไม่ได้ต้องเหมือนกับว่าเออแบบเหมือน ทำไปตามเท่าที่เนี่ยคือเป็นสิ่งที่เราแบบทำแล้วเราโอเคมีความสุขอะเหมือนไม่ใช่ว่าเราไปเห็นคนอื่นเขาเรียกว่าอะไรอะไม่ใช่คนเป็นอะไรก็จะแบบตามเขาไปหมดเหมือนกับว่าเออจะเอาอย่างเขาให้หมดเออจะทำให้ได้อย่างเขาให้หมดมันก็ไม่ใช่ไง
ตามกระแสตามกระแส เออ
มันต้องเป็นอะไรที่ใจเราเป็นตัวเราด้วยแล้วเรามีความสุขด้วยก็คือมันเป็นแบบนั้น
เป็นตัวเรา เออ สรุปเลยก็คือว่าเราจะต้องค้นหาตัวเองให้เจอว่าตัวเองอะต้องการอะไร
ถูก
อืม
มันก็คล้ายๆเป้าหมายชีวิตเนาะ
ใช่มันก็คือเป้าหมายชีวิตนั่นแหละแต่ที่จริงแล้วอ่ะไม่ว่าจะ
อืม แต่มันเหมือนเราจะเลือกหยิบใช้ความสามารถที่มีในตัว
ใช่ใช่นี่คือวันนี้คือประเด็นคือเราต้องใช้ความสามารถที่เรามี
ออกมา อืม
และก็สิ่งที่ตัวเองชอบ
ให้มันถูกแล้วเราก็จะขยายความสามารถนั้นน่ะ
ให้มันเป็นประโยชน์
ให้มันเป็นประโยชน์กับตัวเราให้ได้อ่ะอืม
ใช่แล้วก็ทำมาซึ่งรายได้ที่จะนำมาในอนาคต
อืม
อืมนั่นก็คือสาระดีๆของวันนี้
นั่นแหละ
ฟังมาตั้งนานแล้วนี่คือสรุป
อ่า อืม
ตอนจบ
อืม
ก็คือค้นตัวเองให้เจอ
ใช่
หาประโยชน์จากความสามารถของตัวเองให้เป็น
อืม
เพื่อที่จะเพิ่มรายได้อีกช่องทางนึงให้กับตัวเอง
อืมแล้วก็พัฒนาความสามารถอันนั้นไปเรื่อยๆ
ใช่ค่อยๆคิดค่อยๆทำแล้วทุกๆความสามารถของเราก็จะประสบความสำเร็จจริงๆใช่ไหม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 
ใช่
<laughs> วันนี้ดูเงียบๆเนาะ
<laughs> คิดไปเองเปล่า
เอาเหรอข้างนอกเขามีข่าวสารบ้านเมืองอะไรกันไหมทำไมฟ้ารู้สึกเงียบๆ
ไม่รู้สิ พูดถึงข่าวสารนี่ก็แบบว่าก็ไม่อยากให้แบบไปแบบ
โฟกัสไปที่ข่าวมาก
คือ มากเราต้อง เรียกว่าอะไรอะกลางๆไว้หน่อย
เป็นกลางเหรอ กลางๆไว้
จะได้ไม่ต้องแบบว่า
อย่าไปเครียดตามเขาใช่ไหมคะ
ไม่ต้องไปตามเขามากเดี๋ยวเราจะเครียด
แต่เราเครียดความเป็นแม่แค่นั้นเองเราไม่เครียดอะไรเลย
<laughs> กำลังอิน
แม่ แม่
กำลังอินความเป็นแม่อยู่
นี่ นี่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 แม่วางแผนให้ลูกจ้ะแม่วางแผนให้ลูกจ้ะ
<laughs> เออ เออ
อยากให้ลูกมีงั้นตรงนี้จะทำตรงนี้เพื่อเขาเงี้ยนี่แม่จ้ะ
แม่อืม
แม่กลัวยุงกัดลูกจ้ะ กลัวยุงกัดกลัวมดกัดกลัวนอนไม่หลับ
<laughs>
จ้ะเนี่ยแม่จ้ะ
อืม
แม่แต่พาลูกไปเล่นฟุตบอลพาลูกไปดูเสริมทักษะอะไรของเขาแม่จ้ะ
อืม
กระเทือนเขาเปล่าวะ
อุ้ย
เขารู้ไหม
เขาไม่รู้เรื่องหรอก
เขารู้ไหม
เขาไม่รู้หรอกแหม
เขารู้บ้างไหม เขาไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นแม่ หรือเขาอยากจะมาเป็นนางเอก
คนเราก็มีมุมมองชีวิตต่างๆกันเหมือนเขาอาจจะ
หรือเขาอยากจะมาเป็นนางเอกเหมือนลูก
เราไม่ได้เป็นเขาบางทีเขาอาจจะมีเหตุผลเขาต้อง มีชีวิตอยู่เขาอาจจะต้องแบบว่ายังต้องดิ้นรน
เข้าใจพี่หนิงเข้าใจ
อืม
ฟ้าเข้าใจคำนั้นเว้ยแต่ต้องให้ทุกอย่างมันคลี่คลายก่อนไหม
อืม
เขาถึงจะมาพูดเรื่องแบบนี้ได้เขาต้องให้รู้ว่าใครคือใครคือเป็นยังไงเรื่องราวเป็นยังไงใครถูกผิดใคร
อืม แล้วถ้าเขาไม่พูดตอนนี้ก็ไม่มีใครพูดถึงเขาอะค่ะทำไงคะ
ถูกใครผิด คือข่าวเขาอะคือลูกเขาดังเขาไม่ต้องกลัวหรอก
ก็นั่นแหละ
คือลูกเขาดังลูกเขาเป็นคนมีชื่อเสียงคนหนึ่ง
ก็นั่นแหละก็นั่นแหละก็นั่นแหละ
หาความยุติธรรมให้ลูกก่อนไหมแล้วคุณอยากได้อะไรแล้วมันจะ ค่อยว่ากัน
บางทีแบบว่า เวลาและโอกาสกาลเทศะอะไรเงี้ยมันก็ทำให้
แม่
ใช่ไหมก็เป็นอย่างนี้ไงก็เลยโดนวิพากษ์วิจารณ์
แล้วพี่หนิงได้กินอาหารหมาเขาหรือเปล่า
คืออะไรอะ
ฟ้ายังดียังมีอีคงอีคิวอาหารหมาอยู่ในบ้านเอาพี่หนิงไม่รู้เหรอ
คือทำไมเขาบอกว่าอาหารหมาขายดีมันคืออะไร
เอาโหพี่หนิงสวดมนต์เยอะไปเปล่า ก็คือเหมือนกับคนไทยทั้งประเทศเป็นหมาแล้วจ้าแม่เอาเงินอย่างเงี้ย
<laughs> ทำไมอะ อ๋ออุ้ยอืม
<laughs> เราจะไม่คุยเรื่องเขาไม่ใช่เรื่องของเรา
อืมอืม
จบมติที่ตรงนี้จ้ะ
อืมอืม
อย่าลืมนะคะกลับไป ค้นหาตัวเองให้เจอ
อืม
ว่าตัวเองอะ เก่งด้านไหน
อยาก อือยากจะทำอะไรอยากจะเป็นอะไร
มีความสามารถ มีความสามารถด้านไหน
ตั้งเป้าหมายให้ชีวิตให้ถูกก่อนแล้วก็เริ่มเหมือนกับว่าเออมาดู มา
เอาอย่าง
คิดจากเรื่องที่เป็น
รู้
ทบทวนให้ จะเริ่มใหม่แล้วใช่ไหม
จะเริ่มใหม่อีกแล้ว รู้ตัวเอง
เอางั้นให้ฟ้าสรุปเดี๋ยวดูว่าจะเริ่มใหม่ไหม
ก็คือ
อืม
เราต้องกลับมาดูตัวเองว่าตัวเองเป็นคนแบบไหนชอบอะไรแล้วก็มีความสามารถด้านไหนเป็นพิเศษสนใจเรื่องไหนเป็นพิเศษนั่นแหละมันจะทำให้คุณน่ะ
อืม
รู้ว่าตัวเองชอบอะไรเว้ยและคุณก็สามารถพัฒนาสิ่งที่ตัวเองชอบให้เกิดรายได้
อืม อืม
เพื่อไปถึงเป้าหมายของตัวเองนะจ๊ะ
อืม
แค่นี้เอง เดี๋ยวค่ะไปหาพี่นิ้ง
ตามนั้น
อย่าพูด
ไม่ต้องเริ่มใหม่
เดี๋ยวกลับไปพูดแล้วแม่
<laughs>
นี่พี่หนิงแต่งตัวสวยนะเนี่ยขาวจั๊วะ
นี่ก็สวยค่ะคุณแม่ก็สวยเช่นกัน
ขอบคุณค่ะ อยากปิด
<laughs>
กลัวโป๊ มีอยู่อันนึงกลัวโป๊ อ๋อวันนี้ไม่มีใครพี่แอนไม่มา
เหงาเลยทีเดียวใช่ไหม
เออเหงาเลยพี่แอนไม่มา
นี่ไงมีพี่สายยนมา
มีแต่ยนอยู่คนเดียว
<laughs>
หมดเวลาของเรา
โอเคแล้วค่อยพบกันใหม่ในไลฟ์หน้าวันพุธนะคะ
ไม่ สำหรับวันนี้เราต้องสองคนต้องลาไปก่อน
เรามาติดตามชมกัน โอเค
พบกันใหม่จ้าบ๊ายบาย
มีความสุขมากๆทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ